สวัสดีค่ะ ส้มนาตยาพรค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้ส้มจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ วันนี้จะพาไปรู้จักกับพระราชวังบางปะอินค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ พระราชวังบางปะอินนะคะ มีประวัติความเป็นมาตามพระราชพงศาวดารในสมัยของกรุงศรีอยุธยานะคะ ว่าในสมัยของพระเจ้าปราสาททอง หรือว่าพระศรีสันเพชรที่ห้านะคะ ทรงโปรดเกล้าให้มีการสร้างพระราชวังบางปะอินขึ้นบนเกาะบ้านเลนค่ะ รัตนโกสินทร์นะคะ พระราชวังบางบางปะอินเนี่ยถูกล้างไปเป็นเวลานานนะคะจวบจนถึงสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงโปรดให้มีการสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆขึ้นมาในพระราชวังบางปะอินนะคะ แล้วก็ได้รับการดูแลมาตลอด จนมีสภาพที่งดงามจนถึงปัจจุบันค่ะ ชมในพระราชวังบางปะอินนะคะ ที่แรกเลยก็คือเป็นหอเหมนเทียนเทวราชนะคะ ซึ่งเป็นปรางศิลาอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นนอกนะคะ ในสมัยของรัชกาลที่ห้าเนี่ยพระองค์ทรงสร้างอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะคะ แทนแท่นเดิมที่ชาวบ้านสร้างไว้เพื่อสักการะบูชานะคะ ภายในก็ประดิษฐานพระรูปของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองค่ะ และภายในเขตพระราชฐานชั้นนอกนะคะ ก็ยังมีอีกที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือพระที่นั่งไอศวรรยทิพยอาสน์นะคะ เป็นปราสาทจตุรมุขรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบไทยนะคะ โดยลอกแบบมาจากพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกข์ในพระบรมมหาราชวังที่กรุงเทพนะคะ ภายในเนี่ยเป็นที่ประดิษฐานพระรูปของรัชกาลที่ห้าหล่อด้วยสำริดนะคะ พระองค์ทรงแต่งเต็มยศของพลทหาร แล้วก็จะมีอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์นะคะ เรียกเป็นสามัญว่าอนุสาวรีย์พระนางเรือร่มนะคะ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดสร้างไว้เพื่อเป็นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์นะคะ เพราะว่าพระองค์ท่านนะคะทรง สิ้นพระชนม์ด้วยเหตุเรือร่มที่แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ พระราชฐานชั้นในนะคะ ก็ยังจะมีพระที่นั่งอุทยานภูมิเสถียรนะคะ ซึ่งเป็นสีเขียวอ่อนทั้งหลังตามรูปแบบของสถาปัตยกรรมสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็จะมีพระที่นั่งเวหาจำรูนนะคะ หรือว่าเทียนเม่งเต้ยนะคะ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนทั้งหมดนะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีหอวิทูลทัศนาค่ะ ซึ่งหอวิทูลทัศนานะคะ เป็นหอสูงยอดมนนะคะ มาทั้งหมดนะคะเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ นอกจากนี้ยังมีสถาปัตยกรรมที่งดงามไม่ว่าจะเป็นของไทย จีนแบบฝรั่งเศสตะวันตกนะคะ แล้วก็ยังมีบรรยากาศที่บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปเที่ยวชมด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ พระราชวังบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ